ลูกคุณมาก ลูกคุณมาก <laughs> วันนี้มาคันนี้นะจ๊ะ พอแล้วได้แล้ว ลูกคุณเข้ามาทำสีผมให้ทายว่าใครทุกคน ให้ทายว่าใคร นัดเติมสีผมกันอีกแล้ว <laughs> มาวันนี้มาตรีสีชมพูกระเป๋ายี่ห้ออะไรนะ
แม่สวัสดีค่ะ กระเป๋าผ้า
เอ้ยลูกคุณหนูที่แท้ทรูจริงๆมา
มีคิวแล้ว สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะฟอกให้อีกหนึ่งรอบแล้วก็ลงเทา
ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวจัดการ
รอบเดียวกันเนาะ
รอบเดียวพอดีพอดีแหละเพราะสีนี้มันยังติดส้มนิดนึงมันไม่สวยเวลาเห็นในกล้องแล้วแบบขัดหูขัดตาม
ไป มันไม่ได้ติดส้มเพราะสี
ใช่ไหม
ติดส้มเพราะหลอดไฟเธอค่ะ
เออ <laughs> โอเคนั่งนั่งนั่ง
ได้เลย
เอาออกเทาๆหน่อยเนาะรอบนี้เนาะ
ได้จ้ะ
เทาๆประมาณ
เป็นอะไรดี
อย่างนี้เนาะ
เป็นหม่นกรุบหม่นไหล
หมดแล้วก็ไปสัดต่ออีก
ได้
ยิงกุ้ยอ่ะนั่งสวยสวยขึ้นทุกวันงงมากผอมลงเนาะ
ไปต่อยมวยมา
หรอ
ก่อนมาเนี่ย
สรุป นี่เราอยากเจออยากต่อยอยากเจอนักมวยมากกว่าไปต่อยมวยนะงงมาก
อยากเจอนักมวย นักมวยไม่มาเทดีดอกให้ครูมวยมาครูมวย น่าจะพ่อละ
<laughs> ฉันต้องการนักมวยแบบ เด็กๆย่ำๆเออ
หนูบอ กว่าหนูจะออกกำลังกายนะแบบไม่ต้องหนูถึงขั้นแบบออกท่าออกทางเพราะหนูต้องการแบบลดน้ำหนัก
เออ เออ
อีเหี้ยถ้าไปอีก2 ครั้งอะตะวันฉายแพ้หนูแน่
<laughs> แต่การต่อยมวยเป็นอะไรที่ได้ทุกสัดมันลงเร็ว
มันลงเร็วมันลงเร็วมากมันลงเร็วมากแม่
ได้ก็อยากไปต่อยอยู่นะอยากไปต่อยกับนักมวย
เอาสิ
<laughs> เราอยากคุกวงใน
ยังไม่6 โมงเลยเงี้ยแล้วว่ะ
<laughs> เงี้ยทุกเวลาวินาทีหัวสมองคิดเรื่องดีไม่เคยได้
ยังไม่มีคนอ่ะ
อ่ะ
กินแต่ยังไม่มีคนเลยอ่ะพอไปกินเอื้อก็ไปรีวิวหนูก็ไปรีวิว เสร็จปุ๊บพอไปถึงล่าสุดนางก็ทำเป็นบุฟเฟ่ต์เว้ย
อ่ะ
แต่บุฟเฟ่ต์คือคุ้มมากนะ499
อ่ะ
มีไส้เป็ดไส้อะไรคือแดกไปเหอะแดกจนเป็ดร้องไห้อะแดกช่ำหนูกินกินกินพนักงานอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ตะเกียบหล่นอ่ะปกติเราต้องแบบหนู
อ่ะ
อีเนี้ยส่องกิ้งจริงตะเกียบไปยังไม่ได้จึ๊กจักเลยอีนั่นเสียบตะเกียบฟุบ
เออ
แบบพนักงานเขาไอ้นี่ดีมากเลยอ่ะหนูบอกว่าใครอยากมีลูกน้องมึงลองส่งไป train ที่นี่ดิ
อ่ะ
แต่อร่อยมากน้ำจิ้มคือเราไม่ต้องเดินไปปรุงอ่ะเขาทำมาให้เลยเสร็จสับ
อ่ะ ยังไม่เคยไปกินนะฮอตพอตแม่เนี่ย
นี่มันมีตรงรังสิตด้วยมั้ง
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวต้องไปลอง
หนูไปกินสาขาประชาชื่นอยู่ ผัวนางเป็นคนจีน
อ๋อ
แล้วนางก็เลยแบบว่ารู้รสชาติที่มันจะแบบ ให้มันดูแบบแดกได้อ่ะ
อ่าให้กึ่งกับคนไทยได้ด้วย
ใช่แต่ร้านดังๆเหล่านี้ไม่เก๋แต่ว่าหนูว่า
เดี๋ยวนี้ร้านก็ก่อยกันเออก็เงียบกันเยอะนะ
ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วเลยอ่ะ
สายพานมันเริ่ม drop ลงละตอนเนี้ยไม่ว่านะ
เออใส่แบบ
เออ
เริ่มแห้งอ่ะ
แห้งกันละอืม
เออเริ่มแห้งแล้วเวลาส่งมาไม่ครบแล้ว แต่นี่คุ้มอยู่500โดยประมาณ
เนาะ แต่แม่ก็ไปกินทีก็ไม่เคยต่ำกว่า300 500
นี่แต่อันนี้ไปบุฟเฟ่ต์แม่กินจอยเลย
เดี๋ยวจะไป อันนี้คือฟอกผมนะทุกคนฟอกเพิ่มอีกรอบนึง เพื่อให้คุณเขาไปสระน้ำยาม่วงแชมพูม่วงมันจะได้หมดหมด
ไม่ มันไม่ใช่ความผิดของใคร มันเป็นความผิดของฉันที่เราที่แล้วหนูมาแค่ชั่วโมงเดียวใช่ป่ะ ชั่วโมงเดียวปะวะ
ชั่วโมงกว่าๆ
ชั่วโมงครึ่งอ่ะไม่เกินอ่ะ
แล้วรีบไปผับต่ออีก
ใช่ เราต้องไปตอแหลไงวันนั้นอะวันนั้นหนูไปกินเหล้าที่ไหนวะ
สักอย่างนี่แหละหลังมอรังสิตป่ะ
ใช่ไหมเออวันนั้นต้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ไหมเออเออ แถวแถวหลังมอ
แล้วเมื่อกี้มาถึงปกติอะต้องแลกบัตรใช่ป่ะ เปิดประตูมา90บ้านคุณโอเดตแน
อ่ารู้ละรู้ละ
่คุณโอเดต
ไม่เขาเป็นผัวแม่แม่
ใช่ทั้งหมดเลย เมื่อกี้ยามต่อยกันอยู่นะหมู่บ้านอ่ะ4-5
ใช่
คนอ่ะ
ทุกวันเนี้ยส่งตัว
ไม่ได้ต่อยกับบอกเป็นผัวนะของมึงก็แหละของมึงก็แหละของมึงก็แหละ
มึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลย
อุ้ยแต่ว่าไปได้รปภหมู่บ้านนี้
ดี
ดีนะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เรารู้ได้ไง
แขนเขามีแขนเขา
อ๋อแล้วสีผมมาใต้วงใต้หมวกอ่ะ สีผมลุงบางคนยืดเยอะก็ร้านนี้แหละ
รปภคือทำให้หมดแล้ว
ไม่กระเทยเวลาคนอื่นอ่ะเวลากลับเข้าหมู่บ้านใช่ป่ะเขาจะแบบค่าแต้มบัตร
เออ
แต่พี่โอเด็ตเป็นไงอยากเปลี่ยนสีผมไหมจ๊ะ
อ่าอยากมีคนดูแลให้ไหมคะเข้าไปที่บ้านพี่ได้เลยนะ ไปต่อยมวยเป็นยังไงบ้าง
ไปต่อยมวยมา เขาบอกว่าหนูอ่ะไปลงมาหลายคอร์สมากที่แบบว่า
อ่า
ในห้องแอร์ในห้างในนู่นนี่นั่นอ่ะ แล้วเราอะจะเขิน
อ่า
หนูจะบอกว่ากระเทยมันชอบเขินเวลาจะไปต่อยมวย เพราะว่า ออกท่าออกทางมันไม่เป็นไง แต่เวลาไปตบคนอ่ะเราไวไง
เออ
แต่อันนี้มันต้องไม่มีการ์ดมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจไปต่อยแถวบ้านหน้าหมู่บ้าน
เออ
แบบว่าอยากจะให้แบบว่า แหน่กระเทยกับนักมวยมันก็ของคู่กันนะหลังจากนักบอลก็เป็นนักมวยนั่นแหละ
เนาะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากต่อยมวยหรอกเราอยากไปดูนักมวย
อยากไปดูนักมวย แต่นักมวยเราหล่อเต็มเลยนะแต่ออกไปวิ่งหมดแต่คนที่สอนเราเป็นครูมวยก็คือพ่อเลย
จริงเหรอ สลัง หมดแรงเลยปะหมดแรงแล้วหรือยัง
หมดแรงเลย อุ้ยแต่เขาดุอยู่นะเขาบอกว่าดุได้ไหมครับบอกว่าอย่าดุมากทำตามที่ผมสั่งว้ายกระเทยเสี่ยวท้องเลยตอนนั้นนะ
ฮะ เออ
ชอบอ่ะ
เหมือนวินมอไซค์ถามพี่อะ ซอยไหมซอยไหนครับเงี้ยพี่เสียวท้องมากนะ ซอยตรงนี้เลย
เอ้ยบอกวินมอเตอร์ไซค์บอกหน้าซอยนะครับ
เออเออน่าซอย
กระเทยเดินไปล้างตู้เลยกูทันตอน
เออ เสียเวอร์เนาะ
กระเทยวิ่งไปทำแดงเลย เออแถวนี้ผู้ชายดี
แถวแถวแถวบ้านพี่โอเนี่ยผู้ชายเยอะ เพราะว่า
แต่มาก็เท่านั้นแหละเพราะว่า
เขากวาดเรียบหมดแล้ว
เขากวาดได้หมดแล้ว กินน้ำใต้เข้าอ่ะ แล้วมาเนี่ยคุยเรื่องสีผมมาตอนเดินเข้านะร้านเนี้ย
เออ
ที่เหลือคุยล้วนเลย
อุ้ยแรงอะ
อีดอกกองสัน
เราเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องเพศ
คือตอนแรกเริ่มจากคุยกับแม่ใช่ป่ะ
เออ
เอ้ยแบบนี้เลิศป่ะ อ้าวเทปเดียวกันเลิศนู่น
อ่า
เราเรื่องนี้เขาฟังสิเราจะแฉหนูไม่ได้
ไทยบ้านไทยบ้าน
แฉเรื่องแพ้บุหรี่อ่ะเอาสิแฉเร็วพูดกับกล้อง
ก็คือว่าไปนั่งคุยกับผู้ชายไปจีบผู้ชายตกปลาข้างทาง
เราบอกก่อนว่าเราเป็นคนแพ้บุหรี่
แล้วเราเป็นคนแพ้บุหรี่แล้วพอเนี้ยเราไปนั่งคุยกับเขาไปกับมาไปต้อเขาต้อมาได้กินบุหรี่กลับมาบ้านเป็นไซนัสเลย
อันนั้นแค่คุยแต่จริงๆแล้ว
อืม มันมากกว่านั้น
กระเทยตื่นมาปากตาบวมหมด
ตาบวม
แต่แพ้ยอมแพ้ยอมตายเพื่อควยอันเดียวอะเข้าใจปะ
เสลดขึ้นหมดเลยอ่ะตาเตอ
ก่อนจะได้กับผู้ชายคิดว่าอ๋ออยากแค่แพ้แค่500มั้ง
ประมาณนั้นสรุปไปหาหมอที่เมืองทองเขาแยงปากแยงจมูกหมดไป10,000ใส่หน้าอักเสบ
กระเทยมันสู้
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกินผู้ชายมั่วนะ
เออ
เหมือนอีตากล้อง
ไว้
จริงเหรอแต่ต้องแรงเหรอแม่
แบบโอ
แม่รอพอห้นู
สุดมุ้ย
ไว้ไม่จริงแม
แล้ววันนี้
่
แม่ลูกผูกจิตกูว่าร้านปิดเร็วแน่นอน
<laughs>
อีตากล้องอะชอบพาแม่ไปทำอะไรไม่ดีไม่ดี
เออเออ
ปีนรถสิบล้ออะไรเงี้ยจริงแล้วก็รถขึ้นกงตามสี่มุม
จริงปะ
เออ
เมืองพาแม่ปีนหมดงงมาก
แล้วก็เธอก็ไม่ปีน
แม่ก็ไม่เคยปฏิเสธนะ
<laughs>
ไปหมด งงแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ
เออ
ใกล้แล้วใกล้จะขาวแล้ว
เออ
หนังศีรษะนะขาว
ผมยังสภาพได้อยู่ไหมแม่
ใกล้แล้วค่ะใกล้จะขาด
จริงปะได้อยู่ปะได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้ก็คือจบคลิปแค่นี้พอ
skinhead เหรอ
เนาะ skinhead เลยถ้าเห็นเอมตัด skinhead คือผมไม่เหลือแล้วจ้าโอ้โหขาวกว่านี้ก็ปู่ฤาษีแล้วป่ะ
ไม่เหลือแล้ว เท่านั้น
งงมาก ขาวจริงรอบนี้เดี๋ยวไปผสมสีรอแป๊บนึง
อ่า
ขาวแล้วจ้าทุกคน ขาวก็วันนี้ก็สำลีแล้วแหละเนาะ แสบนะนี่ฟอกเสร็จแล้วนะทุกคนฟอกเสร็จแล้ว
ซูมเลยจริงๆอ่ะคนอาจจะคิดว่ามันส้มอ่ะจะดูใกล้ๆ
ใช่มันอันนี้แหละ
เปิดแฟลชเลยจ้ะ
ฟอกเสร็จแล้วลูกค้าก็ช่วยดีดีนะใช่ไหม
พอแม่โอเขาชอบไฟส้มกระเทยลองแพนกล้องหนูลองแพนนี่ลองแพนนี่ไฟชอบมาก
ชอบไฟกะหรี่นะ
ไฟส้ม
ไฟกะหรี่เอาไว้หลอกล่อผู้ชายผู้ชายจะได้เห็นเราสวยตอนมา เวลาลงสีถ้าแสบอย่าบอกว่าแสบนะถ้าบอกว่าไม่แสบ
เออ ยุบยิบ
เราเตรียมตัวแล้ว แสดงเรารู้กันนะโอเคโอเค ฮะ สวยแล้ว รถ เรียบร้อยแล้วจ้า
จบเป็นยังไงล่ะ2 ชั่วโมงมีจริงนะจ๊ะแป๊บเดียวชึบชับ2 ชั่วโมงถูกใจแม่
<laughs> ถูกใจไหม รอบนี้คือเทาแล้วเนาะ
ถูกต้องถูกเทาถูกใจถูกต้อง
เทาแบบถูกต้องจริงๆอยู่ได้นานๆนะสระแชมพูม่วงต่อแชมพูสำหรับ
เออ
ผมสีเทา
ใช่ชมพูม่วงต้องดูดีๆนะทุกคน
ใช่ไหม
บางที่อ่ะใช่บางเยอะ
เดี๋ยวมันติดม่วงบางแบรนด์ก็ติดม่วงบางวันก็ติดเขียว
ม่วงเลยอ่ะ
ใช่อันนี้คือเทาจริงๆทุกคนดูเทาตั้งแต่โคนยันปลาย
เทายันหน้าเลยตอนเนี้ย
โอ้ยน้าไม่เทาว่าไปเรื่อย สีสวย
จบค่ะ
จบก็คือจบจบแต่ไม่เจ็บ
สวยงาม
สวยแบบแกล้งๆแสบไหมตามที่เราตกลงกันหรือยัง
ไม่แสบเลยแม่เอาตรงๆมันไม่เคยแสบสักครั้งหนึ่งมึงเคยเห็นหนูแสบปะล่ะ
เออไม่แสบใช่
เนอะมันไม่เคยถ้าสมมติกัดแบบเกิน3 รอบอะแสบแน่แต่ว่า
ใช่
ยังไม่เคยแสบเลย
สีกำลังสวย เนาะ
ยังไง
จบเนาะ
อาทิตย์หน้าลงดำ
ทุบแล้วก็เอาแบตเตอรี่
ใช่
เวทไถ่เลยเพราะว่าอุตส่าห์จะทำให้ขนาดนี้เนาะสวยแล้วถูกใจนะ
สวยถูกใจ เออถูกใจนี่เป็นไง
จบบ้านเราไม่ได้ไกลกันเนาะ
เปลี่ยนแค่อย่างเดียว
ใช่
ไฟส้ม
เออ
บอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ผู้ชายจะได้มองว่าสวยไง
ขอสปอนเซอร์ให้แม่โอเด็ตหน่อยนะคะประมาณ
ไปโก
มึงรอดละประมาณ12 บาทอะข้างในอะแต่ไม่เปลี่ยนกูงงมาก
ชอบสีส้มอยู่นั่นแหละมันสลัวสลัวไปกะลี
เพื่อนหนูอ่ะมันอยู่เวิร์กมันบอกว่าเห็นพี่เอมบ่อยบอกว่า
เออ
หรอ
มึงลองถามเขาหน่อยดีว่าแบบว่า เออเขาจ้างกูได้หรอ มันถ่ายรายการอยู่ อีรอนจากคาเมล่า ต้องนะ หนึ่ง ไว้อะไรอ่ะ พี่
อย่าตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่ แป๊บนึง
ผู้ชายทักมาเหรอ
ไม่ใช่กล้องอะไรก่อนอีดอก
มายังครับพูดจะไหน
เออ
เอากล้องสดอ่ะเอากล้องสดโอเค โอเคค่ะ กล้องสด อีดอก
ไหนดู
ค้างไปหมด
กล้อง
เอากล้องแม่มาเดี๋ยวเอากล้องแม่
แม่
ส่ง
ส่งกันก่อนรักมากแต่เบียดปากกันนะ
ส่งแม่ขึ้นเตียงนะคะไม่ได้ส่งเลย
อย่าลืมนะเอาน้ำไปกินด้วยในรถ
ขอน้ำไปแม่แค่นี้พอ
จะได้ง่วงนอนง่วงง่วงนอนจะง่วงนอน
เราในหิวปากเปิงสั่นหมดแล้ว
ปากปวกสั่นเนี่ยนัดแขกแขกก็มาเองก็อยู่เนี่ยจะรีบส่งเองก่อนแล้วแขกเข้าบ้าน
หลายกาด